พอดีบ่
เที่ยงบ่สั่งน่ะ
ปั๊บ ปั๊บบ่
คนมันอยู่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเราก็จับลูกลงมาจะเถื่อน
แม่นางเอาลงมาเลยนะ
เฮ้ยเขามาตีมาแพงสะก้อนมันจะคิว ลงมา ก็บ่เทียงตี
เปิดลุงลุงจิ๊บ
จับเลย ลงมาแม่บาด
กรรมการสั่งจอกเอามานำ
ก็ต้องดูจอกจอกให้สิ
โอ้
จอก
จับ
เอาจอก
น้ำฟ้าน้ำฝนก่อน
เรื่องขวดเสียมาก
เลื่อนฟ้าเลื่อนฝนก่อน
เอาให้ผู้ตะได้มาผมที่ไหนครับมา
เอาให้กดจับสักก่อนดิ
จับครับครับ
เอาจะลอยเลยบ่ได้
มาเลยเลย จิบครับจิบจิบ
เอาหน่อยนึง
โอ้จิบจิบครับไม่ยังใส่เลยหลานอ้าว อ้าว
เพื่อผู้อื่นบ่แม่นนี่
จะโอ้ยเอาซะละ
จับ
ขวดน้ำมาแล้วขวดน้ำ
กันนั่นล่ะเก่า
เอาน้ำมาลูกเทียนนั่นละ
จับตัวมันสิคิวฝนมันสิดี
ครับผมก็ว่าอยู่
เรื่องยังมันลูกหลานกัน
คนโคลมใจเอ้ยนั่นละของปูตาครับของปูตานี่อธิษฐานเอาดิครับเออของปูตานี่
คนเด้อ
อ่า ครับ
บอก บอกแล้วเป็นลูกคุณแต่ละคนจึงจักบุญคนเลยเขาเป็นลูกคนเลยเนาะ คนรู้จักบุญคนเลย
นี่ละน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ดิ อ่าโลดจิบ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 มันตัวนี้มันบนลวงบ่ไหล มันบ่เทียม
มันเอาอยู่บ่
บ่บ่
น้ำเจ้า
แล้ว อ้าว มันบ่ลวงบ่ไหลในน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่นี่เรียก ตาครับ
เอาเบิดทุกคนเลยจังมาไขเข้าบ้าน
ครับ ครับ ไปก่อน
ได้ทุกคนทุกคนทุกคน
มามาไทยบางนามูปี
มา
ไทยกัน
อามูนาลาไทย ไทยเป็นเด็กหน่อยไทยยังไม่พูดเท่าไทยมันคิว
ครับ เด็กหน่อยไทยเนาะ
ทำนั่น
เดี๋ยว
บ้านไทย
จะว่าสวนกันเด้อบาดเดินว่า
อ่าเขาสินั่งฟังบ้าน
ถามผู้ถามก็ถาม
มาสวนมาเลย ไม่ ท่านเขาปูว่านี่ฟาด
เห็นว่า
อ้าว จับอยู่ดีมืออยู่ดีมีแห้งมือดี
อย่าพาอย่าพาอย่าพาบ่ทันได้กินมันคนอยู่
เด้อ เจ้าปู่เอ้ย
อดเอาอดเอา
ปีนี้เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนซะก่อนเนาะ
เออ
อ้าวจ้อง
นั่งดีๆนั่งดี
เออเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนได้ปู่เอ้ย
ปวดแข้งปวดขา
อ้าวว่ามันกันนะ นี่นี่ผลดีบ่ เดือนหก เป็นจังได
ว่ายว่าบ่ทันได้ว่า
อ้าวเจ้าเดือนหก
ให้มันยืดหรือให้มันโหด
ฮะ เออเดี๋ยวมันจะได้อีก
ให้ยืดหรือให้โหดก็ว่าไปสิ
อยากให้มันยาวออกกันฝนดีเดือนหก
ให้เงาก็ไปบ่ เงาบ่สิ
กาได้ยาวอยู่บ่ยาวบ่
อ้าวคือสิยาวหลายแท้ละให้
อ้าวขันฝนดีนี่มันสั่นเขาเหมือนกันน่ะ
ไป ผลที่ดีแล้ว
เออมันได้กาได้มุงเดือนหกให้มันสั่นมึงลูก
เอาอีกบ่ก็ได้อีกบ่ก็ได้
ดูเว้ย อีหลีบ่เดียวนี่
ตาย
โอ้
สองเครือ
หดเด้อ
ดี
สิได้กาบ่เดือนหกนี่เอา
เนาะ
เอาได้กาได้มุงบ่บ้านเมืองเมืองฝายใส่เฮานี่ เออให้มันยาวออกกันน่ะกันสิได้กาได้มุงก็ดี
อ่าบอกเข้าไปนั่นนะ
ปั๊บบ่ได้ เงาได้ครับ
เออได้กาดี
เด็กกล้าเดินหกบ่
อ้าวได้แล้วก็ยาแล้วเอาไหมบาดเดือนเจ็ดเนาะบาดเดือนหกได้เดือนเนาะ
ครับ ผ่านไปแล้วบ่
เดือนเจ็ดเป็นจังได๋บ่แรงบ่เยือตัว คันมันบ่แรงให้มันยาวมันก็น่ะเดือนเจ็ด
ปั๊บเงาเดือนเจ็ด ปั๊บขาดลาดอีกว้ายบ่แรง
แรงบ่ ยาวอยู่
ได้
ไอ้คันดีเดือนเจ็ดอีนี้ให้สันเขามันก็น่าขนาด
ครับ
เออ
ครับ ไป หน่อยหนึง
เพียงเล็ก
สันเขาตัว
จะดีต้นเคยกา
หน่อยหนึง
สันเขาหน่อยหนึงเออ
กาเด้อ เดือนแปดได้บาทด้วย เอาละเดือนเดือนเนาะ
แต่ไว้เนาะครับ
เจ็ดไอ้ เราจะได้เยอะ เนาะ
เออ
มันสิดีหรือบ่ดีผลให้มันยาวเหมือนกันน่ะไม่นี่
ปั๊บเออไม่เงา เงา
ดีบ่เดือนแปด๊
ปึ บ
หรือสิแรง
บ่บ่แรงหน่อย
ฮะ
บ่แรงอีกบาท
จะผลเลย
นี่แต่บ่แรงกับบ่แรงบาทโอ้โห
จะได้ครับได้
มีแต่ได้กับ
ว้าย
บาท
แท้
เอาเดือนเก้าก็ได้ให้
เอาอีกก็นะเดือนแปดซ้ำอีกก็นะ
ครับว่า
สิดีรีบพักสันเข้าไปมันก็น่ะไม่
ปั๊บ
อ๋อให้มันเทียนเขา
เออ
มันเนียนเขา
เหียนมึงหนู
ปั๊บ
เป็นจังได
เออซ้ำเขาคือเขา
ก็เครื่องกา
บ่แรงบ่ถ่วม ครับ
จักหนเลย
หนเดียวเออจะเอาสองหน
เอาเดือนเก้าว่ะ
ครับ
เดือนเก้าฟ้าฝนต้องสิตรงหอดเดือนเก้าเดือนสิบลองมันกันนะให้มันยาวมันกันนะเดือนเก้าเด้อ
ปั๊บ หกทิพบาท
ฮะ โอ้บ่ทันแล้ว โอ้ เอาอีกนะบ่เชื่อได้บาดแล้วเดือนเก่าอีกนะ เออให้มันสั่นเขามันกันนะ
เอามากันนะ
เกี่ยวจังคักใจ
ปั๊บคือเก่าอีกแล้ว โอ
สั่นบ่
้
อ้าวมันจำเอา
เออคือเก่าอีก พอดี
เออเดือนสิบ
เออ
เก้าสิบเนาะ
อ่า อ่า
เอาเที่ยงวันเจ้าปู่เอ้ยเดือนสิบบาทนี่ คันผลจีดีเดือนสิบหนึ่งเดือนสิบไม่ก็
ทันบัดนี้
ทำมันจีดีนี่
อัพ
ตัวคักได้นี่
ปั๊บ
โตคือเขาที่นา
บ่ปานนี้เอออยากไปแล้วเดือนสิบเออ อยากไปจักหน่อยแล้ว สิบแน่นอนแล้ว
คายแท้คนเลยก็จะคายไว้
ฮะ
คายแล้วอยากคายแล้วเดือนสิบ
ผลมันก็จะคายไว้แต่
โอ้ยใช้ละ
เออ
คายหน่อยนึงเด้อ
น้ำมันเอามาให้
ไม่บาด
น้อยมันหมดแหละ
ดีเดือนสิบคักๆเนาะเอาให้มันสั่นเขา
ครับ
หลายเติบเด้อ
เอา
ปู่เอ้ย
ปั๊บเรียบร้อยบาดนี้ไปหมดเลยฝนเหรอ
ดีผลนี้เนาะเดือน
ฝนไปแล้วเดือนสิบไปแล้วครับเที่ยงมาเลย
โอ้ย
บ่มีฝนครับ
เดือนนี้เด้กันบ่ได้เดือน
อ่าเรียบร้อย
เออ
ว้าย
ดีเดือนสิบมันก็เสร็จนาแล้ว
ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดือนสิบไปเรียบร้อย
เอาไหมบาดเอาเดือนสิบเอ็ด
เอาเดี๋ยวที่เอ็ดมันก็ให้
เนี่ย มันสิฮอดบ่ ตอนมันสิยังไม่ยาวบ่กันน่ะเดือนสิบเอ็ดเด้อฟ้าฝนไปเอาน่ะ
ไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ
ไม่ยาว
ปั๊บ อ้าวหลงเหลือมาอีกหน่อยหนึ่งว้าวว่าจะได้นอน ห้ำเขากัง ห้ำก่อน
ทำกยามันหลอกไว้บ่ใจแล้ว
ห้ำก่อนเขาหน่อยหนึ่งเด้อ เอาก่อนเขาเลยจ้าเออห้ำห้ำหน่อยหนึ่งห้ำหน่อยหนึ่ง
เอาไหม ว่ามันเชื่อมันคงเด้อบาดนี่เดือน สิบเอ็ดนี่ ให้มันไม่สั่นก็บ่กันน่ะกันที่
เป็นจังได
ดีดีก็ดี เด้อ
ว่า ว่า
ว่าคือเงาแท้เลย
เออ
เอาไม่
เลย ไปเลย
ฮอดได้ฮอดเดือนนี้เลยฮอดเดือนสิบเอ็ด
ไม่
เลย
หมด
ไอ้ว่าลองมันก็นะหาเดือนสิบสองอันก่อนเขาเว้ย ลองมันก็นะ ว่ายมันสิเข้าเข้ายาว่ะเที่ยงเบิ่ง
เอาเสียงกันนะ
เอาเดือนสิบสองมันก็นะ
โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังมีผลเดือนสิบสองไม่ยาวขึ้นอีก
เอาเดือนสิบสองกันนะ
เขาขึ้นเล่าหมดแล้วตามเสียง
ได้ ว่า อ่าไม่ยาวเด้กับผลที่ห้ามก่อนเขา
ปั๊บ บ่ห้ำบ่ห้ำ
เออ
จังได๋ขึ้นเล่าแล้ว
สั่นเงาเลย
โอ้ย
อ่าบ่มีบ่มีบ่มีมีก็บ่ปานใดมีคือน้ำหมอก
บ่ห้ามบ่ เอาอยู่ดีมีแห้งบานเอาเตียงบานเตียงเมืองจะบัด
น้ำหมอก
เอา
เอาเสียงบ้านเสียงเมืองบ้านนี่
เอาเนาะ
รู้จักว่าฟ้าฝนธรรมชาติ
ฝนชลประทานเนาะเรียบร้อยแล้วเด้อ อยู่ดีมีแฮงบาดนี้เจียงลูกเจียงหลานเจียงบ้านเจียงเมือง เอาบ้านเมืองเอาอยู่ดีมีแฮงขอสาธุขอผู้ให้อยู่ดีมีแฮงบ้านเมืองให้ไม่ยาวบ่กันนะ
เอา
อยู่เย็นเป็นสุขถูกต้องคอง
ให้ยาวแม่นบ่ อ้าวยาวยาว
อยู่บ่
เออยาวยาว
ถูกต้องคองเสียงกัน
ยาวแล้ว
เอาไหม พันอยู่ดีมีแห้งคักๆบ่ให้หลบบ่ให้อิหยังล่ะให้อยู่ดีมีแห้งไปตลอด ให้ไม่สันเหมือนกันน่ะเนี่ยเอ้ย
เอาให้แม่น
เรื่องเสียงให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานเนาะ
เอา
เอาสอพระโอยมา ถามพระโอยมา
เอาถามกันนะผู้นั้นใกล้ๆนั่นถามคนนั้น
อันใดบาด
ถามหยังบาด
เอา
บ้านกันดี
รีบหาเนาะ
มันสิได้อยู่บ่เอามากันนะ
เออ ตัวเสียงใหม่ๆเลย เจ้าต้อง
ได้อยู่บ่
เด้
เอาเอา
เอา หาเบอร์นี่ คันที่เขา ได้ทำงาน ในหมู่บ้านที่เฮานี่
เงียบบัดนี้เอา
พัฒนาหมู่บ้านนี่ให้ใหม่ยาวเด้อ
เอา
เอา
เอายาวเนาะบัดนี้เอา
เอาให้คิวๆเลย
คิวเด้คิวเด้
อยู่บ่เอ้ย
ยาวแน่อยู่ยาว
ยาวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยาวอยู่
เอาไปกันนะเอาไปเอาไปกันนะ
เอา
พอแล้ว เอาไหมเอาไหม
เอาบ้านนี้คันมัน
เอาเบิดบ่
บ้านเมืองอีนี้ก็สิได้อีนี้ก็ เอาให้สันมันก็น่าใหม่เฮานี่
เอาให้สั่นเนาะเอาสั่น
สั่นเอา
เอา
สั่นบัด
สั่นมากันนะ
ปั๊บโอ้ย
ไม่บ่อยากปัดได้แล้ว
บ่เฮ็ดจักของเขาบ่
สุดเลยครับ
สุดปัดสุดปัด
สุดแล้วนะ
เออ โอเคแล้วเนาะ
เอา